สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาพบกับครูพิตาลนะคะในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะแล้วเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบเก้านะคะ ในแบบฝึกหัดวันนี้นะคะคุณครูให้โยงคำที่เขียนเหมือนกันนะคะคำทั้งหมดนี้เป็นคำที่ผสมด้วยสระอะไรลูกจำได้ไหมคะ อ่าเป็นคำที่ผสมด้วยสระอนะคะเดี๋ยวเราจะฝึกอ่านกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยโยงนะลูกนะไปดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ บอบอ จอจอ งอเงาะ กอ กอ ถอทอ และลอเลาะ อ่ะหลังจากที่ฝึกอ่านเสร็จแล้วเตรียมดินสอกับไม้บรรทัดได้เลยค่ะนี่เป็นการฝึกการสังเกตด้วยนะคะให้ลูกสังเกตคำที่เหมือนกันเราก็สามารถโยงเส้นจับคู่ได้เลยนะคะพี่ดานทำตัวอย่างมาให้แค่สองข้อนะคะที่เหลืออีกสี่ข้อนะคะลูกทำเองนะคะแล้วเขียนชื่อให้ครูด้านล่างด้วยค่ะ ก่อนเก็บนะคะฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อีกรอบหนึ่งนะลูกนะเป็นการทบทวนแล้วพบกันใหม่กับครูพิตาลในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ